แม่มดน้อย 6 สิงหาคม 2568 ข่าวแรกนะคะ IND backlog โตติดปีก IND คว้างานวิศวกรที่ปรึกษาส่วนต่อขยายM7 มูลค่า 25 ล้านบาท ดัน backlog โตติดปีก แตะ 2,507.47 ล้านบาท มั่นใจปี 68 รายได้โตไม่ต่ำกว่า 10-15% ข่าวต่อไปภัทรมน ธนวงศ์เกษมหุ้นใหญ่ BKA ทิ้งหุ้น นางภัทรมน ธนวงศ์เกษม ผู้ถือหุ้นใหญ่ BKA ขายหุ้นเหลือ 4.2857% จาก 11.43% โดย 23 กรกฎาคม 68 ขาย 2.5214% ของสิทธิออกเสียงทั้งหมดของกิจการ ต่อมา 29 กรกฎาคม 68 ได้ขายหุ้น BKA ออกอีก 1.7761% ของสิทธิออกเสียงทั้งหมดของกิจการ คงเหลือหลักทรัพย์ภายหลังการจำหน่าย คิดเป็น 4.2857% ของสิทธิออกเสียงทั้งหมดของกิจการ ข่าวต่อไปกาแฟพันธุ์ไทย บุกหนักสปป.ลาว กาแฟพันธุ์ไทย ผนึกกำลังกับบริษัทมัลติเพล็กซ์ จำกัด สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ผู้ได้รับสิทธิบริหารร้านกาแฟแบรนด์ ปันคาเฟ่ ภายใต้การบริหารของบริษัทกาแฟพันธุ์ไทย จำกัด เดินหน้าขยาย 2 สาขาใหม่ในสะหวันนะเขต และบ้านฮ่องนาแก หลังยอดขายสาขาแรกที่สถานีรถไฟความเร็วสูงเวียงจันทน์เติบโตขึ้น 2 เท่า ตั้งเป้าขยายอีก 4 สาขา ภายในปี 2568 นี้ โปรดติดตามข่าวสารหุ้นได้ที่ HOONINSIDE.com